เราก็เห็นปรากฏการณ์การแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นชัดเจนพื้นที่ระบาดหนักที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครก็คุยกันในชมรมครับน้องๆในชมรมบอกหรือเราไปบุกกรุงกันไหมความคิดนี้ก็เริ่มแวบขึ้นมาจัดทีมไปช่วยตรวจสวอปในกรุงเทพดีกว่า จริงๆเราก็คิดว่าจะใช้เวลาเตรียมตัวสักระยะหนึ่งแต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดมันกระเถิบขึ้นอย่างรวดเร็วมากก็ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า วันนี่แหละครับลงมือแล้วก็มาถึงกรุงเทพก็ปฏิบัติการประสานกับทีมชุมชนในกรุงเทพ หกทีมก็จะมีทีมนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดนะครับทีมที่สองก็จะเป็นทีมจากขอนแก่นที่สามก็สงขลาสงขลาก็จะมีจะนะกับนาทวีห้าก็จะเป็นทีมจากด่านมะขามเตี้ยซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆในจังหวัดกาญจนบุรีนะแล้วทีมสุดท้ายจากบ่อเกลือจังหวัดน่านแล้วก็มีน้องจากตากใบน้องหมอตากใบคนหนึ่งมาคนเดียวมาด้วยความรู้สึกอยากมาช่วย เราจะสรุปภารกิจกันตอนกลางคืนแล้วก็แบ่งงานว่าใครจะไปไหนแต่ละจุดมีกี่คนแต่สิ่งที่เราพบคือทุกทีมทำเต็มที่เลิกกันค่ำๆทุกทีมอย่างไม่น่าเชื่อเลยสุดยอด คือพื้นที่การระบาดของโควิดเนี่ยจุดที่มีความทุกข์ที่สุดในประเทศไทยก็คือกรุงเทพลำพังแค่รับคนไข้กรุงเทพไม่มีเตียงไปนอนต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่พอหรอกซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากนะแต่มันก็ไม่พอสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทางชมรมแพทย์ชนบทให้ความสำคัญก็คือ Home Isolation การกักตัวเองที่บ้านเรื่องของการ self swab หรือการ Rapid Test การตรวจตัวเองเพราะว่าจะทำให้เรารู้ผลเร็วคือทั้งหมดเนี่ยเราก็พยายามเปลี่ยนสิ่งที่เราพูดให้เป็นปฏิบัติการ นั้นการออกมาบุกกรุงครั้งนี้ก็เป็นการเปลี่ยนจากปฏิบัติการทางโซเชียลทางอินเทอร์เน็ตมาเป็นปฏิบัติการทางสังคมซึ่งผมว่ามีความสำคัญมากในการสื่อสารนัยยะหลายๆองค์กรด้วยนะเพราะอยากให้ทุกองค์กรออกมาช่วยกันไม่จำเป็นต้องช่วยเรื่องสุขภาพเรื่องสาธารณสุขนะครับช่วยเรื่องผู้คนที่ตกงานช่วยเรื่องคนที่อดมื้อกินมื้อช่วยเรื่องความเหลื่อมล้ำอื่นๆซึ่งหลายคนก็จะช่วยได้ลุกขึ้นมาช่วยกันทำสิ่งที่ตัวเองทำได้เพื่อที่จะทำให้ประเทศเราเดินไปข้างหน้าได้และเราต้องอยู่กับโควิดให้ได้ โควิดมันจะอยู่กับเราอีกหลายปีเพราะมีการกลายพันธุ์ทั้งโลกกำลังเดินไปสู่ทิศทางเดียวกันคือต้องอยู่กับโควิดให้ได้การอยู่กับโควิดได้เนี่ยต้องมีวัคซีนเพียงพอต้องมีการตรวจ self swab ตรวจตัวเองบ่อยๆในราคาที่เข้าถึงได้ต้องมีระบบการสาธารณสุขที่เปลี่ยนไปโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามที่ที่พร้อมจะดูแลโดยที่เข้าถึงไม่ยากรวมถึงการปรับวิถี New Normal ของผู้คนจริงๆ การใส่หน้ากากอย่างกว้างขวางที่ยังต้องทำต่อซึ่งอันนี้เราต้องการและคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นเนาะของการเดินไปสู่การปรับโหมดอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้ ในฐานะเราเป็นแพทย์ชนบทเนาะซึ่งยืนหยัดเคียงข้างประชาชนคนลำบากคนเล็กๆมาตลอดเราก็เลือกปฏิบัติภารกิจที่เราถนัดพอเราเลือกมาบุกกรุงเราก็เลือกมาบุกชุมชนแออัดสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็คาดหวังเรามีส่วนในการช่วยกระตุ้นให้ชุมชนเขาเกิดความเข้มแข็งขึ้นในการจัดการโควิดด้วยและเราเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการตนเองของชุมชน แรกๆเราก็ตกใจนะว่าจะทำไหวเหรอมาวันแรกจะทำไหวไหมวะอะไรเงี้ยนะอันนี้จริงๆเลยนะโอ้โหมันเยอะเยอะเกิดมาไม่เคยทำวันหนึ่งเป็นพันนะมากันวันหนึ่งเป็นพันนี่เราทำกันเป็นทีมใหญ่ในโรงพยาบาลแต่นี่มากันเจ็ดคนอย่างเงี้ยวันหนึ่งพันห้าเราทำไหวไหมเออเราทำไหวนะไม่น่าเชื่อแต่พอทำทำไปเราก็รู้สึกว่าความร่วมมือของชุมชนเขาเยอะมากนะครับในการช่วยเรารันระบบรันโปรให้เร็วขึ้นแก้ปัญหาต่างๆบวกกับเราเห็นสีหน้าความรู้สึกของชาวบ้านเนี่ยมันก็ทำให้เรายังไงก็ต้องสู้ต้องทำให้ได้ต้องทำให้เสร็จดูแลเขาให้ดีที่สุดผมคิดว่าเราทุกคนเราจะรู้สึกว่าเราทำงานหนักมากนะสวอปจนพี่แหม่มซึ่งเป็นพยาบาลหัวหน้าทีมทำท่าจะเป็นลมแกก็เดินออกมาจากจุดสวอปเดินออกมาหายใจหายใจสักสิบนาที ดื่มน้ำดื่มท่าเรียบร้อยก็แต่งตัวใส่ชุดกลับเข้าไปทำหน้าที่ต่อคือมันก็กลับไม่ได้เนาะเพราะชาวบ้านยังรอเราอยู่อะ แต่สิ่งที่เราพบคือทุกทีมทำเต็มที่เลิกกันค่ำๆทุกทีมอย่างไม่น่าเชื่อเลยโดยที่เราไม่ได้บอกนะว่าต้องทำให้หมดหรือว่าต้องเลิกกี่โมงเขาจัดการตนเองไหวแค่ไหนทำแค่นั้นแต่ปรากฏว่าทุกทีมก็ทำเต็มที่อย่างสุดยอด เราจะรู้สึกว่าเราโอ้ทำงานโคตรหนักเลยว่ะแต่ว่าถ้าเราได้ออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงเห็นชาวบ้านโอ้ชาวบ้านหนักกว่าเราเยอะเลยสาหัสกว่าเราเยอะเลยเราจะมีพลังขึ้นอีกแล้วเราจะมีแรงสู้อีกเยอะเพราะชาวบ้านหนักกว่าเรามากที่ไหวเพราะแรงขับมันมาจากชาวบ้านไงมาจากผู้คนที่รอเราอยู่เดี๋ยวเราจะไปจัดระเบียบใหม่ วันนี้ก็เหมือนเป็นการทดลองแล้วเชื่อว่าเราจะกลับมาใหม่ ระดมทีมมาใหม่ต้องมาช่วยกันอะ